สวัสดีครับน้องๆนักเรียนที่น่ารัก วันนี้มาเจอกับพี่ออฟในใบกิจกรรมระดับชั้นป .1 ถึงป .3 เราจะมาทำแบบเรียนรู้ในเรื่องของสัตว์นักล่า โดยมีชื่อเรื่องว่านักล่าจ๋าชื่ออะไรจ๊ะ นักล่าที่น้องๆน่าจะรู้จักกันทุกคนเลย สิงโตใช่ไหมจ๊ะ เสือใช่ไหมจ๊ะ ครับ เสือกับสิงโตจะเป็นสัตว์นักล่าที่น้องๆน่าจะรู้จักอยู่ในหัวเนาะเป็นสัตว์บกนะครับ สิงโต จะอาศัย ดำรงชีวิตอยู่รวมกันเป็นฝูง นะครับเขาจึงถูกเรียกว่าเจ้าป่า ส่วนเสือ จะเป็นสัตว์ที่รักความสันโดษชอบอยู่ตัวเดียว หากินคนเดียว นอนคนเดียวกินคนเดียวนะครับ ทั้งสองตัวจะเป็นสัตว์กินเนื้อเป็นอาหาร โดยการล่าสัตว์นะครับ สัตว์ทุกตัวที่อยู่ในป่าที่เป็นสัตว์กินพืช ที่เขาสามารถล่าได้เขาจะล่าเป็นอาหารนะครับ หน้าที่ในระบบนิเวศเห็นเขาโหดๆแบบนี้เขา มีหน้าที่ช่วยธรรมชาติช่วยระบบนิเวศเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยคือการจำกัดจำนวนสัตว์กินพืช นะครับ การที่เขาไปกินสัตว์กินพืชเนี่ย เสือกับสิงโตไปกินสัตว์กินพืชก็จะเป็นการ จำกัดจำนวนให้มีจำนวนสัตว์กินพืชที่เพียงพอต่ออาหารในธรรมชาตินั่นเอง อีกอย่างหนึ่งหน้าที่ในการช่วยเหลือระบบนิเวศก็คือการคัดเลือกสายพันธุ์สัตว์ที่มีความแข็งแรง สัตว์ตัวไหนเป็นโรคหรือว่า มีอวัยวะไม่ครบเนี่ย เขาจะ กินเป็นอาหารไม่ให้สัตว์ที่ไม่แข็งแรงไปขยายพันธุ์ไปมีลูกลูกก็จะเกิดมาไม่แข็งแรงนะครับอันนี้จะเป็นหน้าที่หลักในระบบนิเวศของเสือและก็สิงโตนะครับ เรามาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ เรามาดูสัตว์ที่มีอยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่กันดีกว่านะครับ สวนสัตว์เชียงใหม่จะมีส่วนจัดแสดงที่เป็นสัตว์นักล่าสัตว์ที่กินเนื้อภาษาอังกฤษเรียกว่า Predator ยกตัวอย่างนะครับ สิงโตขาว เสือโคร่ง เสือดำ เสือดาวเสือจากัวแล้วก็นอกจากเสือที่พูดมานี้ก็จะมี เสือขนาดเล็ก แมวป่านะครับเสือไฟอะไรพวกนี้นะครับเสือลายเมฆนะครับที่เป็นเสือขนาดเล็กที่เป็นสัตว์นักล่าเหมือนกันนะครับ มาแล้วครับเอาเลยเราจะมาทำแบบเรียนรู้น้องๆเปิดหน้าที่3นะครับเขียนชื่อนามสกุลชั้นโรงเรียนจังหวัด วันที่เดือนพุทธศักราชให้ครบทุกช่องเลยครับ เขียนชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ นะเรามา พี่อ๊อฟจะบอกคำชี้แจงนะครับในการทำแบบเรียนรู้ ให้นักเรียนเลือกเติมชื่อนักล่าให้ตรงกับภาพพร้อมเขียนตามรอยเส้นประชื่อภาษาอังกฤษให้สมบูรณ์นะครับ ในหน้าที่3นี้นะครับผมจะมีสัตว์นักล่าทั้งหมด5ตัว จะมีเสือโคร่ง สิงโตขาวเสือดำสิงโต เสือจากัว เรามาดูกันที่รูปแรก รูปที่เหมือนไอ้เจ้าตัวนี้เลยตัวที่อยู่ด้านหลังเลย ตัวนี้จะเป็นตัวจริงนะครับเขาเรียกว่าสตาฟนะครับผมสัตว์สตาฟให้พวกเราได้ดูเมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับตัวแรก เป็น ภาษาอังกฤษตามรอยปะอ่านว่า tiger tiger คือเสืออะไรเอ่ย เสือโคร่งนะครับผม เสือโคร่ง tiger เขียนตามรอยปะด้วยนะครับเราจะวนทางด้านขวานะครับผมตามเข็มนาฬิกาตัวต่อไป มีขนที่คอยาวๆเลยรอบคอเลยเขาเรียกว่าแผงคอ ตรงนี้ชื่อว่า lion ภาษาอังกฤษเรียกว่า lion นะครับผม ชื่อภาษาไทย สิงโตเอาสิงโตมาเติมในช่องว่างเลย สิงโตนะครับตัวที่มีแผงคอ ตัวที่มีขนรอบคอเราจะเรียกว่า สิงโต ตัวผู้ ตัวที่ไม่มีแผงคอเราจะเป็นสิงโตตัวเมียนะครับ ตัวต่อไปตัวอะไรดำๆนอนหันหลังให้เราอยู่ตรงนั้น แมวดำหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผมตัวนี้จะเป็นเสือดำนะครับเสือดำภาษาอังกฤษเรียกว่า panther เสือดำกับเสือดาวเป็นเสือชนิดเดียวกัน มีลายจุดเหมือนกันเลยแต่เสือดำเนี่ยจะเป็นยีนด้อยของเสือดาวที่จะทำให้ขนของเขา ออกมาเป็นสีดำทั้งตัวนะครับ เกิดมาพร้อมกันเลยแต่ว่าสีไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับผม อย่างที่น้องๆรู้จักนะครับผมเสือดำที่โดนทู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 ไม่พูดดีกว่านะครับผมตัดนะตรงนี้ตัดนะครับ ตัวต่อไป เสือจากัว นะครับเสือจากัวมาจากอเมริกาใต้เลยนะครับจากัวเขาจะมีลักษณะเด่นในการล่าเหยื่อนะครับในการกัดไปที่ตรงกะโหลกหรือว่าศีรษะของเหยื่อนะครับ นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น White Lion สิงโตขาวนะครับ สิงโตขาวก็จะเหมือนกับสิงโต แอฟริกานะครับ แต่เขาจะมีความผิดปกติในเรื่องของเม็ดสีนะครับที่จะทำให้ขนเขา อาจจะไม่ขาวทั้งหมดนะครับจะออกเป็นสีครีมครีมเป็นสีจืดๆกว่าสิงโตทั่วไปนะครับสิงโตขาว กินเนื้อเหมือนกันเลยนะครับอาศัยเป็นฝูงเหมือนกันเลย โอเคเสร็จหรือยังครับเสร็จหรือยังแบบเรียนรู้ แบบเรียนรู้ถ้าเสร็จแล้วนะครับให้น้องๆฉีกนะครับผม ฉีก